สวัสดีครับสุขสันต์วันเกิดป๋าป๊อกนะครับ25นี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความสุขมากๆเลยกันนะผมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันบ่อยๆนะครับ Happy Birthday ครับป๋า
ป๊อกครับยังไงก็ขอ Happy Birthday นะครับจากเบิ้ลปทุมราชนะครับขอให้พี่ป๊อกมีความสุขมากร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้มั่นคงตลอดไปครับ
เอาพี่ถือก่อน
ให้หนูถือให้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่บัญชาครับผมแล้วก็ Happy Birthday พี่บัญชาด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่ชายมีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมความปรารถนาสุขภาพ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ กิจการก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับเฮงๆรวยๆครับผมพี่บัญชาครับสุขสันต์วันเกิดครับพี่บัญชาครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ไอ้กล่องเยอะเพิ่งงามค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่ป๋าป๊อกขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีครับป๋าป๊อกครับขอ Happy Birthday วันเกิดเลย
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆอย่าเสียงดังสิคะ
ครับ Happy Birthday ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday ป๋าป๊อกนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ